สุขกายสบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อครับสำหรับมื้อนี้นะครับตรงกับวันเสาร์นะครับผมที่ สิบสี่ เนาะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับมื้อเช้าที่ผ่านมานะครับก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับกับทางลุงช่างนะครับ แล้วก็ทางพี่น้องยูทูบเบอร์เฮามีป้าดาแล้วก็ทางหมอนุ่มครับ พากันขนย้ายครับพี่น้อง <coughs> ดาวเรืองอยู่ตรงบริเวณด้านนั้นล่ะ เอามาไว้ในสวนหย่อมนี่ครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจหลังจากหันทางลุงช่างบอกว่าเตรียมความพร้อมเดินทางไปพุทธละพี่น้องวัดบ้านเดือ ซึ่งตอนนี้เฮาก็ได้เตรียมความพร้อมอยู่รอทาง ลุงช่างสักระยะหนึ่งครับ
นี่ก็มาให้ บ้านสารสีนะคะทุกคนบ้านที่ช่วยกันผูกผ้าช่วยงานองค์ปู่นะคะ
ขนมเปี๊ยะมา
ครับ
เยอะเพื่อนเราเจ๊ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
จ้ะ
หันหน้ามายิ้มหน่อยสิ
ขอบคุณอะไรนะ
ลุงสมจิต
คุณสมจิต
ขอบคุณคุณสมจิตนะครับเดี๋ยวแบ่งปันให้ชาวบ้านนะครับสารสีที่ไปช่วยงาน สิบกล่องนะครับ
ค่ะ
กล่องนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณลุง
ขอบพระคุณท่านมากครับครับครับ
ห้า
ด้วยนะคะ ห้ากล่องไปให้ปู่กับย่า
ครับ
มีอีกใช่ไหม
อ่าแล้วที่เหลือก็จะเอาไปนู่นแหละ ทางจำปาดงด้วย
อ่านจะไปลงด้วยเพราะน้ำเที่ยงด้วยอ่าแบ่ง
ห้วยน้ำเที่ยงด้วย
ค่ะแบ่ง
กันไปค่ะทุกคน
มันมีสามสิบกล่องอ่ะน่าจะเหลือพอไป
กันนะคนที่ไปช่วยงานที่ร้านของปู่วันฉลององค์ปู่
ขอบคุณคุณลุงหลายๆค่ะ
จ้า
ครับ
ที่มาช่วยงาน
ไป ไปทางต่อ
เดี๋ยว งานเขาเจ้าเริ่มตอนแรกว่าแต่มันคือว่า
ตอนแรกอยู่อ่ะ
มืดมืดตอนแรก
ว่าช่วงบ่ายพวกนี้ไปช่วงบ่ายอาจจะได้มั้งเนาะ
ท่านท่านชั่วโมงเดียวก็ฮอด
มืดบ่
บอก
ทันอยู่ดอกทันอยู่ดอก
ท่านท่านเพราะว่า
ว่าช่วงเช้าเรียนงานของอื่น
ก็เผื่อเวลาแน่เผื่อหลง
เออจ้าบ้านนี่ นะ ชั่วโมงหนึ่ง
เออเพื่อลง
เผื่อเวลาหลงแน่ทุกเจ้าก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวส่ง location มาให้
มันจะไปเป๊ะร้านจะเล่นอ้อมที่
อ๋อกระชั้นกันเลื่อยเพลงกันไปก็ได้ค่ะจะเนาะ
แมนแมนแมน
เออประมาณ
ค่ะ
เออเที่ยงเที่ยงนะ
เที่ยงออกไปก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปดูหน้างานแล้วต้องทำอะไรบ้าง
เอาเวลาด้วยเผื่อไปหลง
เมื่อวาน
ครับ
ไป
คันคันจะลงโทรหาผมเด้อผมจะบอกให้ลงตืม
ว่าแล้วเชียว
เดินทางแล้วครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราเดินทางไปวัดบ้านเดือนะครับอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ
บ้านนี้ก็ไปขอผ้าป่านำลุงพลเราได้มาเบิง
โอ้ครับผม
จ้าไปขอผ้าป่ากับลุงพล
เมื่องานบวงสรวงนั่นก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้า ปวกจอ จ้าทำไมมาสิทำขวดอันนี้ได้เด้
คือตามที่ทราบข้อมูลรายละเอียดนะครับพี่น้องทาง
เลยนะคะ เอฟ ซี
คุณป้าคุณยายเพื่อนนี่นะครับได้ไป ขอผ้าป่านะครับกับทางลุงช่างประสวนผักเนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเพื่อนก็ได้ไปในวันงาน บวงสรวงองค์พระปู่ครับ ที่ผ่านมานะครับเพื่อนได้นำลงทานไปเนาะ นะครับ แล้วทีนี้ก็เลยว่าทาง ลุงช่างประสวนผักเพื่อจะเดินทางไปวัดบ้านเดือครับก็เลยถือโอกาสนะครับ เข้ามาดูพื้นที่นะครับผม
ปวกจอท่าน
เป็นโค้งใหม่
จ้าโค้งใหม่ก็เลยอยากทาย
โจ
เปลี่ยนโค้งเหล็กนะพ่อเนาะ
เออ
ใหญ่
ไม่ได้กินเลยค่ะ
อ๋อให้ได้กินเลยค่ะ
จ้าให้ได้กินเลยค่ะ
มีคนจาก
หลวงปู่เข้าวันเป็นปวดหัวตรงนี้เป็นวันศีลจัน
ทำศาลาใหม่เป็นป่า กราบ นี่ไงกับ เออมีผักมี
ถ้าเราไปเบิ่งรูปหมออยากไป ปวดย้อน
เราถ่ายด้วย
ถ่ายอยู่ครับ ว่า
อันนี้คือสภาพนะครับสภาพของ โครงสร้าง เขาเรียกอะไรครับพ่อศาลาการประเรียนบอก
จ้า
ครับ เรียกศาลาการประเรียนนะพ่อเนาะ ไม่ต้องถามกันว่าที่บ้านเนี่ยเขาเรียกว่าศาลา จะได้เรียกตามถูก นะเป็นศาลาการประเรียนที่เป็นโครงสร้างไม้
จ้า
ก็ ปวกกัดแทะจนหมดแล้วนะครับแต่โครงสร้างจะเป็น เสาปูนเนี่ยยังใช้ได้อยู่
โอ้
นะพระอาจารย์เลยอยากให้เราทำผ้าป่า อ่าเป็นพระป่าสามัคคีนะพ่อเนาะ
มันกัด
ก็ที่ก็ที่คุยกันไว้ช่วง บุญเดือนสี่ ประมาณเดือนมีนาครับถ้าเป็นเดือนไทยเดือนสากลแล้วก็ประมาณเดือนมีนา
ครับผม
เดี๋ยวเดือนมีนาเราจะทำพระป่ามาร่วมกับชาวบ้าน ก็ให้ผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้านเขา อ่ารวบรวมชาวบ้านทั้งหมดเลย นะบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเขาก็จะทำ เนาะ ไหน ช่วย
เลยค่ะ
ครับ
เข้ายืนได้ลุงเลยค่ะ
ได้ได้ย่านเพิ่น
มาสวย ซอยพยาบาลเลยไปรับ
อ๋อไม่เป็นไรผมคุยกับโทรหาแม่คำน้อยแล้ว
ครับนั่นแหละเพราะว่าบ้านนี้สวยอยู่สายขึ้นไปนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
บ้านเลยบ่อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปรับ
ครับไม่เป็นไรครับ
หลวงปู่ศิลาไปรับปู่ศิลา
แค่แม่คำน้อยอยู่ก็โอเคแล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวแทนชาวบ้านแล้วแหละครับก็ผู้ช่วยก็อยู่ก็
นั่นเด้อ
ว่าผมจะต้องเดินทางไปที่บ้านเหนือไง ผมก็เลย
ว่าท่านไปพูดขึ้นมาแล้ว
คนมาดีกว่า
จะไปครับไปร่วมงานพรุ่งนี้
ไปพูดที
เอาแก้วมา
โอ้มาพูดมาหนีก่อน
ครับผม
แก้ว
ก็เลยแวะมาดูบ้านดูอันนี้ก่อนแล้วผมก็จะไปงานพรุ่งนี้
ผู้น่ะกลัวเพิ่นจอดัง
เรื่องลุงพลลุงดีไว้ฟังคือ
อ่าอ่าก็อ่ะอธิบาย
นี่มันมันห่างแล้วมันน้อย
ครับผม
จอทั้งหุ่นหลาย
อยากให้ลุงพลนี่นำผับปลามาสมทบแม่หรือว่าไม่ใช่ผู้เดียวได้ก็ได้
ขอปลาละนี่ลุงพลนะ
คือถ้าถามผมเนี่ยโครงสร้างที่เป็นปูนเนี่ยมันใช้ได้หมด แค่เปลี่ยนจากโครงสร้างไม้เป็นเหล็ก ครับ
นั่นแหละ
ไม่ต้องสร้างใหม่ครับ หลังเนี้ยใช้ได้ครับ
ครับ
ครับ
มันน้อย
โอ้ไม่เล็กครับพ่อ
เพิ่นว่ามันบ่เบิดย่ำบุ
ไม่เล็กครับไม่เล็ก
ต้องดู ก็คือเราเราก็คือร่วมผ้าป่ามา
ครับ
เท่าไหร่เท่านั้นเพื่อจะสร้างหลังใหม่ก็คือหลังใหม่แล้ว
เข้าใจเข้าใจไม่ไม่แต่อย่างนี้มันคือมันมีสองแบบคือ พอเรามาดูปุ๊บโครงสร้างที่เป็นปูนมันใช้ได้ แค่เปลี่ยนจากเหล็ก ไปเปลี่ยนจากไม้เป็นเหล็ก ก็จะใช้งบไม่กี่แสนก็ได้เนาะ ถ้าสร้างใหม่มันต้องใช้เงินเป็นล้าน
มันก็ต้องต้องหลายปีก็หลายหลายทางบ้านใหญ่นะบ้านบ้านกี่
อ่าก็
หลายปี
หมายถึงว่า
หลังคาเลื่อนค่ะ
หมายถึงว่า
ยักยักเท่าใดฮะ
เมทัลชีตอะไรยัง
สองหมู่บ้านนี่มันห้าร้อยบ่
ครับผม
ร้อยบ่
ผมสร้าง
ร้อยกว่าอยู่
โอ้ยห้าร้อยกว่าหลังคาเรือน มันก็สะสมสะสมไปแต่ละปีไปแล้วก็
แม่เขาแล้ว หาแม่เขาหาแม่เขาหาแม่เขาเออว่าลุงพลมาซอยนี่เขาก็หาแม่เขาเนาะ แม่เขาสูงๆไป
ก็คือ ต้องทำใหม่ เวลาอันนี้มันใช้ได้นะอาจารย์ ครับพวกพวกกินแค่โครงสร้างที่เป็นไม้เราเปลี่ยนจากโครงสร้างไม้เป็นเหล็ก เป็นเหล็กมันก็จะใช้ได้
ป้าก็ลืม
ครับ
ตำบักหุ่งในหน้าเป็นไง หิวได้ไหมเดี๋ยวได้
ปกติพวกผมจะภาพพวกผมจะกินเข่าวมาเนี่ยแหละล่ะ
เออเฮ็ดขายแล้ว
เห็ดค่ะ กินได้ค่ะกินได้ยังไม่กินค่ะ
แต่เดี๋ยวก็เดินไปเดินบ้านกิน
ว่ากินค่ะแต่ว่าพี่ไม่ได้กิน ตัดตัดแล้วนะตัดแล้ว
เป็นพ่อข้าว
ให้การทำให้
แกงแกงไม่ก็แกง แกงไม่สดแม่ได้น่ะ
ยังไม่ทำ
จ้าแกงไม่เช้า ก่อนนะ จานไม่สดไปมา
ยังไม่ได้ก็ นั่งด้วยค่ะลูกกินไม่กิน
เอาเอาปลาแห้งเข้านั่งด้วย
อ๋อตำดังที่สุด ที่ใจว่ามันเป็นเดือมันเป็นเหมือน มันเป็นแบบเบอร์นาวัดเนี่ยค่ะแม่ที่ มันเฮ็ดวัดเฮ็ด มันจะเป็นมันจะเป็นข้างล่างข้างล่างปูนค่ะที่หลังที่ว่ามันเดือนอ่ะนี่เราก็เปลี่ยนโครงเหล็กมุงหลังคาใหม่ทั้งหมดเลย นี่ค่ะแต่ว่าปูนข้างล่างยังเป็นยังเป็นปูนอยู่เราแค่เอาส่วนที่เป็นไม้เนี่ยออก ที่มันเดือดนะคะแล้วก็ไอ้ ทาสีโบหน้าโบสถ์ มันก็จะเปลี่ยนข้างบนหมดเลย แต่มันเป็นใน เรียกว่าอะไรเป็นเหล็กไปหมดก็ให้ช่างมาทำ ช่างมาทำ
เบิ่งมองหามันอยู่ มันอยู่พักเลย
แล้วบ้านใหญ่แบบปลาก็สีลายเนาะ
จะป้ากับลูกมาจอยโอ้ยเคเขาไป
ไปต้องเข้าไป
เอา
แยกออกมา
เอาจานมาเนี่ยละแยกออกมานี่ จานมาเนี่ยละจานมาให้เขาลูก
นั่นก็ว่า ทำไม ว่า
ว่าแยกออกพัฒนา
ไม่ได้ไปขายบ้านมันเดืออยู่มันเดืออยู่ค่ะโค้งปูนมันเก็บไว้ ที่มันเอาโค้งใหม่ออกเข้าเปลี่ยนเป็นตังเล็กมันเห็นในหลังคา
เพราะว่าแต่ว่ามันน้อย
ต้องขยายออก
ครับ
มันก็